สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางสถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก ตุลาคม ย้อนหลังทั้งหมด สามสิบ ปีด้วยกันมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเนาะ ช่วงท้ายคลิปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางเลข อ่า แยกออกบ่อยแต่แยกตามหลักนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่า อ่า ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้างสำหรับแนวทางงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยก็ยังไม่มีชุดข้อมูลไหนที่ออกซ้ำกันเลยนะคะสำหรับสามตัวชุดด้านบนเนาะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลขหกสอง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยชุดนี้ก็เป็นสองตัวด้านบนค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะหลักสิบ เลขศูนย์เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขห้าเลขหกเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่าง ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข เก้าแปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข ศูนย์ศูนย์ สามแปด หนึ่งห้า หกสอง แปดหก สี่แปด สองแปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ส่วนต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขสอง เลขห้า เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง อันนี้ในส่วนของหลักสิบนะคะ ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด ไม่เคยมาเลยนะคะ ในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ในคลิปนี้ที่แอดรวบรวมสถิติมาแบ่งปันให้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ